สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องแป้ง จะพาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศนะคะ หลายคลิปแล้วที่เราไปถ่ายจุดที่น้ำท่วม แล้วก็ที่ผู้ที่ได้รับประสบภัยจากน้ำท่วมนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะก็ตอนนี้เนี่ยน้องแป้งออกมาถ่ายทำซึ่งน้องแป้งก็คิดอยู่ในใจว่าพี่ๆทหารเขาจะพักตรงไหนนะคะ คือจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยเขามีพื้นที่กว้างสำหรับที่ต้อนรับอยู่แล้วเนาะอย่างเช่นเป็นโรงเรียนหรือว่าจุดพัก ที่พักชั่วคราวอย่างเงี้ยเขาจะมีพื้นที่ไว้แบบนี้รู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นการเรียนรู้ไปอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องแป้งก็ได้มาเห็นอันนี้จะเป็นรถที่ช่วยเหลือนะคะ อย่างเช่นขวามือน้องแป้งก็มีนะคะ จุดขวามือของน้องแป้งเนี่ยจะเป็น สนามฟุตบอลนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ของในอำเภอนะคะ ของในอำเภอแม่สายค่ะ แล้วก็คือจุดตรงนี้สามารถชมได้นะคะเนี่ย อ๋อเป็นเหมือนรถกองทัพพี่ๆทหารเนี่ยแหละค่ะ ก็เหมือนรถที่กู้ภัย เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ นี่ข้าง นี่ โอ้เยอะมากเลยอ่ะอุ้ยสนามฟุตบอลไม่ใช่มีแค่นั้นนะยังมีอีกเลย อันนี้ เป็นของเทศบาลอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะในอำเภอแม่สายนะคะ รถที่มาจากจังหวัดไหนจังหวัดไหนก็จะเขียนป้ายบอกอยู่บางคันก็ไม่ได้บอกนะคะ ก็คือเหมือนเป็นมาเป็นกลุ่มเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ อุ้ยรถอันนี้เท่มากเลยอ่ะ111 111หมดเลยอ่ะช111อันนี้องค์กรบริหาร ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ว้าวมาจากเชียงใหม่เลยอันนี้รถบรรทุกน้ำช่วยดับเพลิงนะคะ โอ้โหเยอะเลย คือก่อนหน้านี้น้องแป้งจะเห็นตามท้องถนนที่สามารถจอดได้อะเรียงเป็นแถวเลยนะคะ วันนี้เราก็พามาดูเลยค่ะว่า อ๋อจริงๆที่นี่มันเป็นสนามกีฬากลางอำเภอแม่สายค่ะ เพราะว่าสถานที่มันจะกว้างนะคะ คือข้างหน้าของน้องแป้งเนี่ยก็จะเป็นวัด พื้นที่ของในวัดเนี่ยก็มาตั้งโรงทานได้นะคะ อย่างเช่นเราก่อนหน้านี้เราไปเจอวัดเหมืองแดงก็ตั้งโรงทานหรือว่ามาแจกของอันนี้จะเป็นวัด เมื่อกี้เราไม่ได้อ่านชื่อป้ายเลย อ๋อนี่ไงโอ้มอเตอร์ไซค์ที่ต้องซ่อมแน่ๆเลย ใช่ดูดิมีเครื่องมีน้ำมันเครื่องมีอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเยอะเลยที่มันไหลกับน้ำคืออันนี้น่าจะล้างไปบ้างแล้วโอ้โหรถนี้บิ๊กอัพเลยอะ ใหญ่มากเทศบาลตำบลแม่สายนะคะ จุดพักพิงที่2อ๋อคือตอนที่น้ำท่วมเนี่ยจะเอาผู้ที่ได้รับประสบภัยมาพักนะคะซึ่งมีหลายๆจุดอยู่นะคะศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะจุดให้ บริการอาหารน้ำดื่มของใช้ส่วนตัวนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มของกินของใช้ส่วนตัวนั่นแหละค่ะ นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้เราพามาดูเลยนะคะ จุดต่างๆบางพื้นที่ที่ เราไปได้เราก็จะเผยแพร่ให้คนนะคะได้เห็นว่าอ๋อจุดตรงนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ เราจะไปฝั่งไหนต่อ จุดที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าฝั่งโซนเหนือฝั่งนี้เนี่ยน้ำไม่มาถึงนะคะ ศาลเจ้าปู่ อ๋อพอเราออกมาตรงสนามกีฬาแล้วเนี่ยซ้ายมือนะคะก็จะเป็น ของกินนะคะนี่เลยค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะ จะกินอะไรนะคะอันนี้ โซนนี้ที่ไม่ได้รับน้ำท่วมนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องออกมาค้าขายเหมือนเดิมนะคะจุดตรงนี้อันนี้จะมีปกติทุกๆวันเลยนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์นี่ยิ่งเยอะมากเลยให้ทุกคนดูขวามือก็จะเป็นจุดที่พักรถ ที่ แบบว่ามันเป็น สถานที่ที่จัดงานได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าเป็นวันปกตินะคะจุดตรงนี้ก็คือจะกว้างแล้วก็คือแบบจัดงานได้อย่างนี้นะคะ อุ้ยนี่เรือยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ นี่เรือ ในวันก่อนหน้านี้เป็นน้ำท่วมเนี่ยต้องการมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็พี่เรือก็ต้องพักค่ะ โอ้ดูรถตักอันนี้ใหญ่มากอ๋อไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอดี โอ้ใหญ่มากนะ โอ้รถพ่วงสามซ่าป่ะนี่ โอ้ยรถดับเพลิงก็เยอะเลยอ่ะโอ้โหประเทศไทย อุ้ยนี่ไง อันนี้มาจากไหนบ้างมาจากไหนบ้างนะคะมูลนิธิเครื่องเจริญ อะไรคะ อ๋อข้างหน้าจุดตรงนั้นก็คือตั้งโรงทานอยู่นะคะพื้นที่ที่กว้างๆเนี่ย ผู้ที่มี เขาเรียกว่าศรัทธานะคะก็มาตั้งโรงทานได้นะคะ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลย สวัสดีค่ะ โอ้ยาวเลย คือ คนที่ไปทำงานไปเก็บกวาดอย่างเงี้ยเขาแบบ ไม่มีกระทะหรือว่าอะไรหม้ออย่างเงี้ย บางบ้านเนี่ยไหลไปหมดเลยนะคะทุกคน คือต้องมาต่อคิวอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นเสื้อผ้านะคะที่ส่งต่อมาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้โหรถใหญ่มาก โอ้ดูพี่ทหารดิ โอ้ วันนี้รถก็ยังเรียงแบบที่น้องแป้งบอกนั่นแหละค่ะก็คือตอนนี้เนี่ย ตรงข้างๆทางเนี่ยที่สามารถจอดได้นะคะก็คือจะจอดเลย นะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็วนมาตรงสถานีขนส่งนะคะน้ำไม่ท่วมค่ะเพราะว่าอันนี้อยู่เหนือนิดนึงนะคะรถก็วิ่งปกติเนาะเพราะว่า ถนนที่เชียงรายก็น่าจะปกติที่เชียงรายก็น้องแป้งดูข่าวอยู่นะคะน้ำท่วมแล้วก็ได้รับความเสียหายเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นขนส่งที่แม่สายค่ะทุกคน ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะผู้โดยสารก็ไม่ค่อยมีแล้ว รถแดงก็บางคันก็ยังวิ่งอยู่นะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นรถเมล์รถตู้นะคะก็ วิ่งปกติอยู่นะคะ มีแม่สายเชียงรายนะคะเชียงรายแม่สาย อันนี้ถึงกรุงเทพเลยนะคะนี่รถตู้โอ้ยเขาเรียกรถอะไรอะ ใหญ่ๆ <laughs> เขาก็เรียกรถตู้ไม่ใช่เหรอ เชียงใหม่โอ้ยนี่ไงรถเชียงใหม่แม่สาย กรุงเทพ คลองลานเหรอคะ ไปได้ทุกสายเลยอ่ะ โอ้ยเยอะเลย โอ้โห วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ตรงโลตัสเนี่ยจะมีของมาขายทุกวันอาทิตย์นะคะ เขาเรียกว่าตลาดนัดโลตัสใช่ไหมคะ นี่เลย โอ้โห ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องออกมา ค้าขายนะคะ โอ้ วันนี้เราได้ออกมาสำรวจดูนะคะ หลังจากน้ำท่วมนะคะ ก็ยังมีนะคะ ยังมีร้านค้านะคะ นี่ขายผักขายอาหารขายของกินนะคะ ตรงโลตัสเนี่ย มีตลอด เอ้ย ทุกวันอาทิตย์นะคะ มีเสื้อผ้านะคะ ของใช้ เราเป็นคิดว่าในโลตัสกับแมคโครเนี่ยก็น่าจะ มีคนมาซื้อของเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าหลังน้ำท่วมแล้วคือเหมือนจะต้องเริ่มเลยอย่างเงี้ย เริ่มใหม่เลยอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย ต้องมาซื้อของใช้ ของใช้ในครัวเรือนบ้านเรือนอย่างนี้นะคะ โอ้ที่จอดรถ เต็มเลยอะ